Ahead of me นิดนึงอ่ะแล้วอยู่ดีๆข้อเท้านางก็พลิกแล้วนางก็ล้มอ่ะนี่ก็เลยแบบชนะก็แบบชนะแบบตกใจอ่ะ
อืม
แล้วนางแบบร้องนางแบบร้องไห้แบบร้องแบบฉันรับไม่ได้
นะแบบตกใจ <laughs> โอ้ยแต่กีฬามาแกแบบเอสกีฬาสีอ่ะ
ฉันรับไม่ได้ แล้วอยู่ต้องเข้าใจว่าแบบฝรั่งคือเขาอินมากเลยนะพวกแบบกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็คือแบบเฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆเพราะว่าสิ่งที่เราได้ก็คือโอเค
อืม
มันเราไม่ได้เหรียญนะเราได้แค่แบบกระดาษ
อืม
<laughs> กระดาษแท็กแบบ เล็กๆแบบเป็นพื้นเป็นมันมันเป็นแบบผ้าแต่แบบ first place นี่คือแบบ
<laughs>
มันก็ไม่ได้เลิศขนาดนั้นปะ
เอา you ไม่ได้เหรียญทองเหรอ
ไม่ได้อ่ะ
you ถ้าโรงเรียนไทยมันจะได้เหรียญทอง you จะได้ขึ้นแท่น
ใช่ใช่นี่จำได้จำได้
เออจะได้แบบเหรียญทอง
ที่โรงเรียนไทยเทียก็
อืม
เอ่อแข่งเทนนิส
ตั้งใจฟัง เออ
แล้วก็ได้เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินแล้วก็เหรียญ bronze bronze คืออะไรแล้วนะจำไม่ได้
เหรียญบอสคือทองแดง
ทองแดงใช่
เหรียญทองแดงคือได้ที่สาม
อันนั้นอะเลิศอะที่โรงเรียนไทยมันจะได้แบบเหรียญ <coughs> แต่ว่าที่โรงเรียนนานาชาติได้เป็นผ้าจ้ะ <laughs> คือแบบอะไรวะ
<laughs> วัยเด็กคือแบบมีอะไรงงๆที่โตมาแล้วแบบเอเยอะนะแบบ
ฝรั่งเก่งอะแต่แสบนะจริงตอนอยู่โรงเรียนนานาชาติก็แบบโคตรดื้อโคตรดื้อมากเลยแล้วแบบคือเราจะมี
ใช่ดูแสบมากค่ะ อยู่คือเด็กดื้ออะ
คือเขาจะมีแบบเสื้อกันหนาวอะของโรงเรียนประจำแบบมันเป็น
อืม ขออโดนปิดกั้นแหละ
แบบเออทำไมอะ
ไม่เป็นไรหรอกไลฟ์ไปเหอะ
เออเราก็ปิดละ
เป็นนักสู้
ของ อืม เป็นเด็กดื้อจริงๆอะ
มองพี่พิมพ์เอ็นี่ไงพี่พิมพ์ชาร์จแบตอยู่อะมือถือมันเลยไกล
อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่ามุมด้วยแหละเพราะว่าบางครั้งเวลาเราเปลี่ยนมุมอะ
คนจะไม่ชอบอย่างเงี้ยหรอกแต่แต่ว่าถ้าเอามา
มันเหมือน ใช่ เหมือนตอนที่เราชาร์จเมื่อคืนเมื่อคืนเราไลฟ์สดคู่กันใช่ปะ
แต่พอไลฟ์ <laughs> แต่พอถ้าเราเอาเข้ามาใกล้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะไม่เห็นอยู่ไง
It's okay
ใส่พี่พิมพ์ใส่คอนแทคเลนส์แล้วแต่มันแค่ไกลไง
พูดไปเรื่อยเปื่อย เทีย how old are you พิม how old am I อะ
ฮะ twenty-seven
No ยังบอกความจริงไม่ได้
เอาจ้า สามขวบค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคนที่แบบว่ามองเลยแบบมองทุกอย่างแบบโดยที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะ
เอ้า
คือเขาจะพูดความจริง
แล้วทำไม แล้วเราต้องโกหกเหรอ
เอ้าทำไมพี่เต๋าโทรมา
หรือเราต้องรับก่อน
อย่าโทรมาหา อย่าลำบากเล
อยากเป็นเทีย
ย
ไม่อยากเป็นพี่พิมพ์เหรอ
ให้เราห่างกัน
ไม่ต้องคุยกับพี่เต๋าเหรอ
<laughs> โอเคแป๊บนึงนะคะทุกคนขอโทรพี่เต๋าแบบมึง
<laughs> แล้วเราต้องปิดเสียงปะ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวบอกพี่เต๋าว่ากำลังไลฟ์อยู่
เห็นเมนค่ะอยากเป็นคุกกี้
ฮัลโหลพี่เต๋าไลฟ์อยู่นะ มีมีอะไรเหรอ
พรุ่งนี้เคลียร์งานของ เอส โอ เอส ค่ะ เทียเลิกเทียสามขวบค่ะเทียสามคนเดี๋ยว
อันเดียว
เดี๋ยวไม่ได้พูด จีบเทียไม่ได้
อ๋ออยู่คืนชุดให้เราแล้วใช่ไหมพิมจิ
คือแล้วพี่เต๋าถุงมันสี
สีขาวใช่
ขุ่นๆใช่แล้วเขียนหน้าถุงว่าพี่เต๋าบอกเขาได้เลยมันอยู่ในห้องข้างหลังเคาน์เตอร์
อืม ไม้แขวนเสื้อมันมีแค่อันเดียว ใช่ไหมของแบรนด์อะ
ไม่ มันมีมันมีชุดเรา
ไม้แขวนเสื้อมีแค่อันเดียว
มันมีไม้แขวนเสื้อหน้าตาของไม้แขวนเสื้อของแบมเป็นไงอะมันมีแค่อันเดียวปะ
มันมีแค่อันเดียวใช่ที่ที่ห้อยชุด
แต่ว่าในนั้นมันมีสองชุด
ใช่เพราะว่ามันห้อยชุดของพิมจิ แต่ว่าของเทียมมันไม่ได้โอเคค่ะ
แต่เขาเจอชุดแล้วใช่
ใช่ใช่เขาได้ชุดแล้ว
โอเค เทียสามขวบเอาเทียสามขวบ
เทียอายุ สิบเจ็ดแล้วก็อาทิตย์หน้าจะอายุสิบแปดอุ้ย คนดูลดเยอะเลย
เพราะว่าโทรศัพท์ไง อยากเล่นบ้างอะมันอยู่ตรงไหนอะทำไมมันไม่มีอะ <laughs>
โอ้
อะไรอะ
ไม่รู้เมื่อกี้กดอะไรก็ไม่รู้
มันไม่มีอะ อ๋อนี่ไง voice effect ปะ
เออทำไมเรากดมั่วซั่วไปหมดแล้วอ่ะ
นี่อันนี้อยู่ในนี้ ไม่ใช่อันนี้ต้อง
เอ้า
sound effect อะ
เอ้าไม่มีใครดูไลฟ์สดฉันแล้ว พี่เต่าเนี่ย
พี่ปอนไลฟ์อยู่ เราเราขอเล่าให้ฟังได้เดี๋ยวไว้ไม่ได้อยู่กับเทียเดี๋ยวเราให้ฟัง
เอาอะไรเออเล่าให้ฟังหน่อย เรียนที่ไหนเรียนที่กรุงเทพใช่ปะ
เรียนที่กรุงเทพ
ก็คือเป็นเด็กกรุงเทพเลย
เป็นเด็กกรุงเทพเลย
เป็นเด็กกรุงเทพมหานคร
ร้อยเปอร์เซ็นต์โดนแม่เอาไปเรียนโรงเรียนหญิงล้วนตั้งแต่มต้น
โรงเรียนไหนอ่ะ
อยู่พระไทยคอนแวนต์ตอนมต้น
อ๋อคนมันตรงสีลมเหรอ
ตรงคลองเตย สีลมมันไอ้นี่ปะ เซนอยู่
มันมีคอนแวนต์ตรงนั้นด้วยไง
เออมีคอนแวนต์มันมีหลายคอนแวนต์
แล้วแล้วมหาลัยอยู่เรียนที่ไหนอ่ะ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
จริงเหรอนี่เรียน
อืม
เอ แบค สองปีสามปีแล้วก็รับไม่ได้รับไม่ไหว
ทำไม
<laughs> อยู่ไม่ได้ก็แบบไม่ไหวแล้ว
แต่เคยไปสอบนะเคยไปเรียนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเรียน pre อะ
เคยเป็นอาจารย์เหรอ
ไม่ไปไปสอบไปสอบ
ออกไปสอนไปสอนเหรอคะ
<laughs> เรียนก่อนที่แบบตอนแรกที่เขาจะประกาศ admission ว่าได้หรือเปล่าอะก็เลยไปเรียน pre ไว้ก่อนเผื่อต้องเรียนที่นี่ก็เลยจะได้ไม่ต้องอัด
เออ ที่ เอ แบค เหรอ
ใช่เรียนบางนาชอบนะมันสวยนะเอแบคบางนา
ใช่ คือ ออม เขาเรียกว่าอะไรวะแคมปัสสวยเวอร์
รามห้าสี่ อยู่เรียนที่บางนาหรือว่าเรียนที่ราม
แคม บางนา เออที่หัวหมากมันไม่ได้อะ
โอ้มันแต่มันสวยมาก
ที่หัวหมากเหรอโนที่บางนาใช่พี่ชายเราอะเรียนที่หัวหมากหนึ่งปีแล้วโดนแบบ
ไม่ไม่ไม่บางนา อืม
โดนซ้อมอะ
ทำไมอ่ะทำไมโดนซ้อมอ่ะ
สามครั้งอะ <laughs> โอ้ยแถวนั้นมันแบบมันแอบ
โอ้ไม
มันแอบแบบอันตรายนิดนึงอะจริงๆอะพี่ชายเราอยู่ดีๆก็โดนซ้อมอะ
่ แรงมากคือชีวิตเทียนอกจากชีวิตเทียจะ advance แล้วชีวิตพี่ชายก็ advance ไปอีก
แล้วสามคนต่อหนึ่งนะ
ชี้ แล้วเป็นไงบ้างอะตัวหักไหมอะ
จริงแล้วนางที่อยู่กับแฟนด้วยตอนนั้นแล้วก็อยู่ดีๆก็โดนซ้อมอ่ะแบบโดยที่แบบไม่มีเหตุผลอะ
เออ แรงมากเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอ่ะเขาก็บอกว่าอยู่ดีๆเขาก็แบบมาตบตีอืม
แบบอยากซ้อมขึ้นมาอย่างเงี้ยหรอ What the fuck ไม่ได้ปะ
เขาก็ทุบเขาก็ทุบตีกันนี่โดยแบบไม่มีเหตุผลนี่ก็แบบโอเค
พี่พิมเรียนคณะพัน พี่ฟ้าบอกพี่เจียเราเหรอ
แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กภูเก็ตเราก็แบบ สู้ได้อะเนาะ you เคยแบบ fight กับใครปะเคยทะเลาะ
ไม่เคยเลย
จริง
เกิดมาไม่เคย
you คิดว่าเราเคยปะ
เคย
มีแต่คนชอบคิดว่าเราเคยแบบทะเลาะไม่เคยไม่เคยแบบตบตีกับใคร
แล้วเคยไหม ไม่ได้เอาอะไรไปตบตีกับคนอื่นตบมาแล้วก็แพ้ดูตัวด้วย
ไม่เคยไม่เคยต่อยไม่เคยตบไม่เคยอะไรเลยถึงแม้ว่าเราจะดูแบบว่าดื้อหรือว่าซ่าแต่ว่าจริงๆแล้วคือแบบ ไม่เคยเลย
โดนปิดการมองเห็นเรียบร้อยใครไลฟ์อยู่อ่ะทำไมคนหายไปเลยอ่ะ
ใช่ต้องถามว่าต้องถามว่าใครไลฟ์อยู่ตอนนี้
เออดูพี่พิมพ์ก่อนพี่จะไปตีกับใครได้
กำลังใจ
แพ้
มีใครไลฟ์อยู่ตอนนี้
โอ้ย น้องอิงกลับบ้านดีๆนะคะ เด็กฝรั่งเกเร
จริงตีเอลซ่าเนี่ยแหละหยุมหัวกับเอลซ่าคือเยอะที่สุดแล้วแหละ
เพื่อเธอ
อ๋อไพหลิวชาลอตนี่ไง
<laughs> อ๋อชาลอตไลฟ์
<laughs> ไม่มีใครอยากจะมาดูเราบอส
อ๋อชาลอตไลฟ์อยู่
ตัวเต็งทั้งหมดเลย
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเขาขายแล้ว
เขาน่าจะไม่ได้ไลฟ์สดขายของหรือเปล่าเขาอาจจะแค่คุยใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
หยุ่มกับพี่ชายพี่ปอนคือแบบโอ้โหฉันโดนทำร้ายร่างกายสุดๆเลยอะไม่มีใครแบบสงสารเทียเลยนะ สงสารปะ
ฮะ
แบบ
ใครทำอะไร
พี่ปอนแบบหยุ่มหัวแบบ
ทำไมพี่ปอนถึงอยู่หัวเธอแบบนั้นน่ะ
สุด
เขาทำอย่างนั้นเลยเหรอ
yes
โอ้โห โหดมากบ้านนี้
yes จริงเราสงสารฝรั่งนะจริงฉันก็สงสารเหมือนกัน
อ๋อชาลอตไลฟ์ขายของอยู
อ๋อเหร่อ
เราต้องไปช่วยชาลอตไลฟ์ขายของเอ้ยเราต้องไปช่วยคอมเมนต์กันแล้วแหละ
โอเค
ไปทำหน้าที่ทีมเวิร์กที่ดีกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเรา